สวัสดีครับคนทำกินนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับ ก็เลยเอาเครื่องชงกาแฟมาไว้ที่บ้านนะฮะมาชงแล้วก็ทำคลิปวิดีโอให้ชมกันนะครับ วันนี้เรามาทำเมนู เนสทีนะครับ เมนูเนสทีก็วันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนกับคาปูชิโน่ใช่ไหมมีฟองนมด้วยนะในสไตล์ของคนทำกินนะครับ อ๋อเริ่มกันเลยนะครับ ใช้ ผงเนสทีนะครับ4ช้อนนะครับ4ช้อนชงเนี่ยครับ ครับ แล้วก็กดน้ำร้อน 80 ml หอมเนาะ เนสที โอเค เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เครื่องปรุงก็จะมี เดี๋ยวชงชาให้ เดี๋ยวชงนี้ให้ ละลายก่อนไหม
จริงๆมันชงกับน้ำเย็นก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ แต่นี้เราไม่เป็นไรเราจะเอาน้ำร้อนเพราะว่าเราจะใช้
แต่เรามีน้ำร้อน
Coffee Mate เริ่มแล้วนะ
ครีมเทียมใช้1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลย ชงครีมเทียมให้ละลายก่อนนะ อย่าลืมอันดับนี้สำคัญเลย เพราะว่าครีมเทียมเนี่ยจะละลายเฉพาะในน้ำร้อนเท่านั้น นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน เมนูตอนเช้านะครับ วันนี้ปิดร้านกาแฟก็ยกเครื่องชงกาแฟมาไว้ที่บ้านนะฮะ ก็ เอามาทำคลิปกันวันนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นมข้นจืดครับ นมข้นจืดเท่าไหร่
20
20 ml โอเค นมข้นหวาน เท่ากันเนาะ นมข้นหวาน 20 ml เหมือนกัน ชาเนสที แต่เนสทีนี่หาซื้อได้ง่ายอยู่แล้วเนาะ อันนี้ซื้อมาจากไหนครับ
สำหรับเซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขาย มีเพื่อนๆถามผมในคลิปที่แล้วนะฮะเรื่องชาเขียวชามัทฉะนะครับ ผงชามัทฉะตามมือเนี่ย ปกติเนี่ย ผมจะซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ ชงกาแฟชาไข่มุกพวกนี้ครับ ก็จะมีไว้ประจำร้านแต่ว่ามันเป็นร้านเฉพาะท้องถิ่นนะฮะไม่ได้มีทั่วๆไปฮะร้านนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อน อยากจะลองอยากจะหาไม่เจอก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับเผื่อมีร้านไหนที่เขาขายออนไลน์ก็สั่งซื้อมาได้อ่ะโอเคครับผม
โอเค
ตักน้ำแข็งให้พูนแก้วนะ18 ออนซ์เหมือนเดิมนะครับ
อุ้ย
เทชาเนสทีที่ปรุงเสร็จลงไปเติมน้ำแข็งหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
โอเคแค่นี้พอนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็ใส่ฟองนมนะครับสักครู่ครับ ใส่ฟองนมไปเลย จะคล้ายๆคาปูชิโน่ฮะ เครื่องปรุงเดียวกับกาแฟสดในสูตรของผมเลยนะ แต่ว่าเราใช้เป็น ชาเนสทีนะครับแทน ชงด้วยน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนสที บางท่านที่ลูกค้าที่ไม่ชอบ ดื่มกาแฟก็เป็นเมนูนี้ก็ได้นะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับ หรือจะพูดคุยสอบถามข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ